คือคุณต้องเข้าใจว่า connection เนี่ย <coughs> มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนสองคนมีผลประโยชน์ต่อกันและกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีประโยชน์ต่อโรงแรม โรงแรมในที่นี้คือโรงแรมที่อยู่ใกล้สถานที่ที่ business ของผมมัน operate อยู่ มันดำเนินการอยู่นะครับ อันนี้เรียก connection คือคนสองคนมีผลประโยชน์ต่อกันและกัน คนสองคนสามารถที่จะ bring something to the table แล้วแบ่งกัน สามารถนำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาวางบนโต๊ะแล้วบอกว่าคุณเอาครึ่งหนึ่งผมเอาครึ่งหนึ่ง อันนี้เรียก connection นะครับ ทีนี้หลาย ๆ คนใช้ connection เป็นข้ออ้างในการที่บอกว่าผมทำธุรกิจด้านนี้ไม่ได้หรอกผมไม่มี connection จริงๆ connection มันลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้วครับ ถ้าคุณมีผลประโยชน์ให้เขา เขาก็ยินดีที่จะช่วยคุณนะครับ เพราะว่า come on business นะครับ ธุรกิจไม่ใช่งานการกุศลนะครับ เราดำเนินด้วยตัวเลขดำเนินด้วยผลประโยชน์กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงไหน คือหลาย ๆ คนเข้าใจว่า connection ต้องเป็นคนที่รู้จักกันไว้เนื้อเชื่อใจกันสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง สามารถมีเงินทุนให้เชื่อใจกันมีไอเดีย มีวิสัยทัศน์ตรงกันจริง ๆ ไม่นะครับ connection มันง่ายกว่านั้นอีกนะครับ คุณลองมีผลประโยชน์กับเขาดูสิ แล้วเขามีผลประโยชน์กับคุณ คุณลองนัดคุยกันที่ร้านกาแฟดูก็ได้ 15 นาที คุยกันถูกคอเนี่ย คุณก็สามารถเรียกสิ่งนั้นว่า connection ได้แล้วนะครับ ถ้าคุณมีผลประโยชน์ตรงกัน และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เสียเปรียบนะครับ มันเกิดขึ้นได้เลยนะครับ connection เกิดขึ้นได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องไปเดินงานแฟร์ ไม่จำเป็นต้องไปเดินเอ็กซ์โปในแวดวงธุรกิจต่างๆ ที่คุณทำงานอยู่จริงๆ แล้วไม่จำเป็นนะครับ คุณ specific เข้าไปเลยว่าใครมีผลประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณ แล้วคุณนัดคุยกับเขาเลยนะครับ คุณถามเขาสิว่าผมมีแบบนี้ผมสามารถเสนอลูกค้าจำนวน blah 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 ต่อ หรือว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่น blah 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 ต่อจำนวนเท่านั้นเท่านี้ได้ ถ้าคุณมี X หรือ Y ให้ผม คุณลองเข้าไปคุยเลยนะครับ ธุรกิจมันง่าย ๆ คุณต้องเปิดใจและจริงใจต่อกันและกันนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่าธุรกิจมันดำเนินด้วยผลประโยชน์นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็เงินนั่นแหละนะครับ คือ <coughs> หลายๆ คนเข้าใจผิดเรื่องนี้แบบมหันต์นะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าหลาย ๆ คนเข้าใจเรื่องนี้แบบที่ผมเข้าใจมันเนี่ย ธุรกิจเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับ แต่คุณแค่ต้องรู้วิธีการของมันนะครับ รู้ขั้นตอนของมันแค่นั้นเอง มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่คุณต้องจำเป็นต้องมีเนี่ยคือคุณต้องมี skill ทางด้าน communication การสื่อสารนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใครได้นะครับ ซึ่งการโน้มน้าวเป็นอะไรที่สำคัญมาก โอเคยืนดีกว่านะครับ เมื่อยเมื่อยก้นครับเอากล้องปรับไงวะเนี่ยอ๋อโอเคครับ โอเค พูดต่อนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือการทำความเข้าใจ <laughs> มีอย่างเดียวนะครับ คุณต้องทำความเข้าใจนะครับ ถ้าคุณมีผลประโยชน์กับเขาและเขาสามารถให้ผลประโยชน์กับคุณได้ แล้วทั้งสองฝ่ายไม่เสียผลประโยชน์ อันนั้นเรียก connection แหละครับ คุณสามารถร่างเอกสารเซ็นดีลร่วมกันได้แล้วนะครับ คือ หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันซับซ้อนยุ่งยาก มันต้องมี ธุรกรรมทางไม่รู้สินะครับ ผม <laughs> ฟังมุมมองจากคนที่เขายังไม่เคยทำธุรกิจพูดเรื่องนี้แล้ว ผมเห็นได้เลยว่าเขาไม่สามารถที่จะเป็นนักธุรกิจได้เลยนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจโครงสร้างพื้นฐานว่าธุรกิจเนี่ย economic มันทำงานยังไงนะครับ เรื่องง่ายๆอย่าง connection เนี่ย ผมว่า ก็ยังมีคนไม่เข้าใจมันแบบผิดมหันต์ไปเยอะมากนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่า มันเรียนรู้กันได้นะครับ อย่าใช้มันเป็นข้ออ้างในการไม่เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะครับ connection เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากนะครับ เป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก อย่างที่ผมบอกไปคือมันคือเรื่องของผลประโยชน์นะครับ เขามีผลประโยชน์กับคุณ ส่วนคุณสามารถให้ผลประโยชน์กับเขาได้ ไม่ว่าจะด้วย ตัวเลข ลูกค้า คอมมิชชั่นหรือว่าสถานที่บริการต่างๆ มันเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะมันคือ คุณมีผลประโยชน์ต่อกันหรือเปล่า คุณมีอะไรให้เขาหรือเปล่า หรือว่าเขามีอะไรบางอย่างให้คุณหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นเรื่องของผู้คนนะครับ มันเป็นเรื่องของสององค์กรซึ่งคุยกันเรื่องผลประโยชน์ นั่นนำมาสู่ partner นำมาสู่ connection นำมาสู่ การลงมือทำและการ cooperate นะครับ ซึ่งก็คือการร่วมมือกันสร้างอะไรบางอย่าง นะครับ เป็นการ สมานความแน่นแฟ้นระหว่าง business นะครับ ซึ่ง connection เนี่ยจะเกิดขึ้นในแวดวงธุรกิจที่ ขับเคลื่อนสิ่งเดียวกัน หรือว่าเป็นทางผ่านของกันและกัน นะครับ ตัวอย่างของผมคือ เอา business ที่ผมชอบยกตัวอย่างมากที่สุด เพราะว่ามันเข้าใจได้ง่ายสุดนะครับ คือทัวร์ ธุรกิจทัวร์เนี่ย connection ได้กับแทบทุกธุรกิจเลย นะครับ เพราะว่าทัวร์เนี่ยเป็นทางผ่านของทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร การเดินทาง รถเครื่องบิน รถไฟ ที่พัก โรงแรม โฮสเทล hotel อพาร์ตเมนต์ คือมัน co ได้กับทุกอย่างเลยนะครับ ธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจทัวร์ ไกด์ในทุกแวดวงนะครับ ไกด์นำเดินป่า ไกด์นำตกปลา ไกด์นำเที่ยวในถ้ำไกด์นำทัวร์เมือง ซึ่งธุรกิจทัวร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เรียบง่ายมากนะครับในการ <coughs> มองให้เห็นโครงสร้างพื้นฐานของคำว่า connection ของคำว่า cooperate นะครับมันคือการร่วมมือกัน โดยมีข้อตกลงที่ว่าผมมี X ให้คุณ คุณให้ Y คุณให้ Y กับผมได้หรือเปล่า ในที่นี้เนี่ยจะ consider ได้ก็คงขึ้นอยู่กับปัจเจกส่วน business นั้นๆนะครับ เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันพูดได้กว้างมากนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าทัวร์บอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งผมมีลูกค้ามีแขกเข้ามาใช้บริการผมประมาณ 70 คน ผมสามารถที่จะให้แขก 70 คนของผมเนี่ยเข้าไปใช้บริการโรงแรมของคุณได้แบบ 100%นั่นคือ 70 คนต่อเดือน คุณลดให้ผม 30%ได้หรือเปล่า เป็นคอมมิชชั่นให้ผม ในการให้ลูกค้าคุณไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งร้อยทั้งร้อยเขาตอบตกลงแน่นอน แต่ก็อาจจะมีการดีลกันนิดหน่อย ต่อรองกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือการ cooperate ท้ายที่สุดมันนำมาสู่ connection ครับ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ระหว่าง partner ระหว่างกันดีขึ้น คุณอาจจะมีการคุยเรื่อง credit term คุณอาจจะมีการผ่อนผันให้กันได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็มันอีกอยู่คนละขั้นกับเรื่อง connection นะครับ อันนี้คือขั้นแรก ความสัมพันธ์มันเป็นขั้นที่2นะครับ มันคือการจัดการเรื่องของระยะเวลาตัวเลขแล้วก็ข้อตกลงนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่ว่าแน่นอนครับการทำธุรกิจไม่มีอะไรไม่ซับซ้อนอยู่แล้วนะครับ ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ซับซ้อนทั้งนั้นนะครับ ไม่มีผู้ประกอบการง่ายๆ <laughs> มีแต่ผู้ประกอบการที่ซับซ้อนนะครับ โอเค เรื่อง connection ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จริงๆมันก็มีอีก factor ย่อยต่างๆนะครับ ตามหัวข้อที่ผมพูดไป แต่ว่าเอาเป็นว่าแค่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนต่อๆไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้คงต้องไปอ่านหนังสือแล้วครับ เพราะว่าถึงเวลาอ่านหนังสือผมแล้วนะครับแล้วก็จริงๆ ตอนนี้เนี่ยมันทุ่มครึ่งแล้วนะครับ แต่ดูที่นี่ยังไม่มืดเลยนะครับ ท้องฟ้ายังเป็นสีครามๆยังไม่มืดเท่าไหร่ ทั้งๆที่ทุ่มครึ่งจะ2ทุ่มแล้วนะครับ จริงๆมันทุ่ม40กว่าแล้วไม่ใช่ทุ่มครึ่ง ก็โอเค ไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ ผมขออวยพรให้ทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย จงเป็นคนมีเหตุผลนะครับ เวลาคุยกับพ่อแม่เนี่ยใช้คำสุภาพให้ความเคารพ อย่าทำร้ายผู้หญิง และให้เกียรติคนอื่น พูดในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่พูด พูดความจริง แม้มันจะนำไปสู่ความบาดหมาง แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ